ครับสวัสดีครับ วันนี้มีมีดมานำเสนออยู่สามเล่ม ผมได้ติดราคาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเล่มที่หนึ่งกัน เป็นใบเหล็กแหนบ ใบยาวเจ็ดนิ้ว ความกว้างของใบอยู่ขนาดสองนิ้ว ความยาวของด้ามห้านิ้ว เป็นใบเหล็กแหนบ ส่วนสันหนาราวๆห้ามิล อันนี้คือท้ายด้ามครับ ฝักด้ามเป็นไม้พยูง ต่อไปเล่มที่สอง ใบยาวเจ็ดนิ้ว ด้ามยาวห้านิ้ว ความกว้างของใบประมาณสองนิ้ว ส่วนสันประมาณห้ามิล อันนี้ท้ายราคา เก้าร้อยห้าสิบบาท ส่วนเล่มที่สามใบยาวห้านิ้วครึ่ง ด้ามยาวสี่นิ้วครึ่ง ความกว้างของใบประมาณสองนิ้ว ฝักด้ามไม้พยูง ทั้งสามเล่ม ราคานี้รวมส่งยังไม่รวมเก็บปลายทางนะครับ ถ้าเก็บปลายทางก็จะมีบวกเพิ่ม ตามที่บริษัทกำหนด สองเปอร์เซ็นต์ ครับ เก้าร้อย บาทเนี่ยก็จะบวกเพิ่ม สิบเก้า บาท ส่วน แปดร้อย เนี่ยน่าจะบวกเพิ่ม สิบหก สิบเจ็ด บาทเองครับ สนใจทักติดต่อได้ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ที่อยู่ใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับ